สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ สังเกตร้านง่าย ๆนะครับ อยู่เยื้องโรงพยาบาลแกลงนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน feel นิดนึงครับ เรามาชมรถหน้าลานกันนะครับ รถที่ผมจะ present วันนี้ก็คือรถ สามสิบสอง แรง SP นะครับ เจ้า L สามสองหนึ่งแปด SP นะครับ ขอบอกว่าคันนี้นะครับ เดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ รถคันนี้ปี หกสาม นะครับ เดี๋ยวเซลล์จะให้ดูสภาพให้ดูรูปใบดันนะครับ ใบดันนะครับ ใบดันเขายังสวยยังใหญ่นะครับ
I can tell you want me.
มีสนิมบ้างเป็นเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ โดยรวมนะครับจะให้ดูนะครับ คันส่งหน้านะครับ คันส่งหน้ายังใช้ของศูนย์เดิมนะครับ ไม่มีการแกะนะครับ ไม่มีการแกะนะครับ โฉมนี้นำมาพร้อมคิ้วนะครับ สีเงินอย่างสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นใบดันช้างแท้นะครับ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ใบดันยังใหญ่นะครับ ยังสวยนะครับ คานก็เป็นคานเดิมนะครับ คันส่งฝั่งนี้ก็เดิมนะครับ เจ้าตัว สามสิบสอง แรง SP ตัวนี้นะครับ เป็นตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันนะครับ ก็สติกเกอร์เขาก็ยังอยู่ครบนะครับ ยางหลังยังคุณภาพนะครับ สีที่นั่งมีรอยถลอกบ้างครับเล็กน้อยนะครับ กระทะนะครับ กระทะล้อยังเป็นยางเดิมนะครับ ล้อกระทะนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยรอยเชื่อมนะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งวางถ้าฝั่งคนขับนะครับ ก็ยังเป็นเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตรงนี้ร่องรอยการวางอุปกรณ์นะครับ พวกวางประแจ พวกกล่องเครื่องมือ พวกวางเครื่องมือต่างๆ วางของหนักนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่มีการเก็บสีนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามที่เซลล์ได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ผมจะให้ดูไมล์คันนี้นะครับ หรือชั่วโมงการทำงานเรียกง่ายๆชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ก็มาดูชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังยังสีเดิมนะครับ รอยมาร์คโรงงานยังอยู่นะครับ แกน พี ดี โอ นะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับ ซีลล้อหลังนะครับ ทั้งสองข้างไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้นะครับรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ประหยัดนะครับ ยังเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ชมด้านในฝากระโปรงนะครับ ห้องเครื่องยังสวยนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ยังสวยนะครับ ห้องเครื่องยังสวย เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในนะครับ ด้านในรอยมาร์คโรงงานยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ด้านในสะอาดมากนะครับ มาย้ำอีกทีชุดใบดันนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัวรถโดยรวมนะครับ ถือว่าดีนะครับ หลังคายังเป็นหลังคาแท้คูโบต้านะครับ ราคาคันนี้นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ใบดันกับผานนะครับ ดูของเครื่องมือเขายังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังคาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังคายังเป็นหลังคาเดิมคูโบต้านะครับ บรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ตอนนี้ให้ดูของจริงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ